ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้คือไส้ไดเออร์เก่านะครับ ไส้ไดเออร์เก่าที่ถอดมาดำๆ นี้นะครับ แต่มันดำๆ นี้คือไดเออร์มันตันนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังว่ามันตันแบบไหน มันตันอย่างไรนะครับ นี่ครับ นี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนไปเดนโซ่นะครับ เปลี่ยน นี่ตัวนี้เป็นของเก่า ตรงนี้ของเดนโซ่หมดเลยนะครับ เนี่ย พวกนี้ตัน พวกนี้ดำๆ ดำๆ เงี้ย คือมันตันนะครับ มันตันแบบไหน ตันอย่างไร เดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ทำดำๆ นี้แสดงว่ามันสกปรก มันตัน แต่มันไม่ได้ตันแบบตันสนิทนะครับ มันตันก็คือมันทำให้การเดินของน้ำยาแอร์และน้ำมันคอมเดินไม่สะดวกนะครับ มันก็ทำให้ high pressure สูงนะครับ ไอ้พวกนี้มันก็อยู่ในรูนี้นะครับ มันอยู่ในรูนี้นะครับ อยู่ในรูนี้ ซึ่งรูมันก็เล็กมากนะครับ เล็กพอดีกับใส่ไส้ไดเออร์เข้าไปได้นะครับ มันก็พอดีที่จะใส่ไส้ไดเออร์ได้นะครับ อยู่ในรูนี้นะครับ อยู่ในรูนี้ ซึ่งไส้ไดเออร์มันก็ใส่ไปก็จะพอดีรูนะครับ มันก็พอดีรูนะครับ เดี๋ยวทำไส้ไดเออร์มันก็จะพอดีรูมันพอดีนะครับ รูนี่มันจะแน่นรูพอดีนะครับ มันจะแน่นรูพอดี เมื่อมันเข้าอยู่ข้างในแล้วมันก็จะทำให้ตันได้นะครับ แต่มันคือในรูนี่มันจะตันพอดี มันก็จะเดินไม่สะดวก มันตันอย่างไรเดี๋ยวจะผ่าให้ดูว่ามันตันแบบไหน มันอยู่ข้างในเนี้ย ในรูเนี้ย มันจะพอดีรูนะ มันคับรูพอดีเลยนะครับ ในรูเนี้ย เดี๋ยวอาจารย์จะผ่าให้ดูว่ามันตันแบบไหน ตันอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นแผงเก่า แผงรั่วนะครับ นี่แผงรั่ว นี่แผงรั่ว แผงซึม มีรอยรั่วอยู่ มีรอยรั่วอยู่จุดเดียว เปลี่ยนแล้วครับ ACV 40 นี่คือรั่วนะครับตัวเนี้ย นี่มันเสียแล้วครับ จะผ่าให้ดู
เดี๋ยวจะผ่า
ผ่าดู
ให้ดูนะครับว่าไดเออร์มันอยู่อย่างไร และมันตันอย่างไรนะครับ จะผ่าตัวนี้ให้ดู แบบสบายๆ สไตล์บ้านๆ อากาศมันร้อนครับ อากาศร้อน นี่คือแผงนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ เราผ่ามาไดเออร์ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ เนี่ย นะครับ มันก็อยู่ลักษณะนี้ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะเต็มรูพอดีเลยเนี่ย แล้วรูมันออกรูนี้รูเดียว ออกมาจากรูนี้ ออกจากรูนี้ มันก็จะมาเข้ารูนี้ มันก็จะออกจากรูนี้ แล้วก็วิ่งมาเข้ารูนี้นะครับ มันก็จะผ่านตัวกรองนี่ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นโอริงกันรั่วนะครับ ตัวนี้เป็นโอริงกันรั่ว กันรั่วจะเข้าตัวนี้ เราจะมาผ่านตัวไดเออร์ก่อน ตัวไดเออร์ตัวนี้ก็เลยได้รับอิทธิพลในการเดินของน้ำยาแอร์นะครับ เดินของพวกน้ำยาแอร์มันคอม มันก็จะดำนะครับเนี่ย พอตัวนี้มันยิงออกมาจากนี่เลย มันยิง น้ำยามันวิ่งออกมาทางนี้ ก็จะไปโดนไดเออร์เนี่ย ไดเออร์เนี่ยก็จะ ถ้ามีสิ่งสกปรก ความชื้น มันก็จะดูดซับเข้าไปในตัวมันนะครับ ไดเออร์เลยได้รับอิทธิพลตรงนี้ มันถึงดำเร็วนะครับ ถึงจะดำเร็ว ฝั่งตรงนี้มันจะดำช้า ฝั่งนี้จะไม่ค่อยดำนะครับ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยดำเพราะว่ามันอยู่ข้างบน พอไดเออร์มาน้ำยาจะวิ่งออกไปทางนี้ วิ่งออกไปทางนี้มาเข้ารูนี้นะครับไปมาเข้ารูนี้ไม่ต้องผ่านตัวกรองนี้ก่อน แต่มีตัวกรองนี่อีกทีหนึ่ง ตัวกรองชั้นหนึ่ง จะมีตัวกรองตรงนี้นะครับน้ำยาจะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ไปเข้า ออกเข้ารูนี้นะครับ พูดง่ายๆคือเข้ารูนี้ ออกรูนี้เข้ารูนี้ออกรูนี้เข้ารูนี้ นะครับ มันวิ่งมาจากแผงนี่แหละครับ วิ่งมาจากแผงเลยนะครับ เข้า ทางรูใหญ่ในรูนี้ มันก็วิ่งปืดเข้ามาทางนี้ นะครับ ก็มาออกรูนี้ รูเดียวเลยแล้วก็มาเข้ารูนี้นะครับไดเออร์เราอยู่ตรงนี้ ไดเออร์มันก็พอดีรูมันก็ตันได้นะครับตัวนี้ คือมันตันพอดีมันเข้ามานี่มันตันมันสามารถ น้ำยาแอร์อะไรไปไม่ได้ตรงนี้ ให้ดูเนี้ย มันวิ่งปืดมันเข้าไปนี่ออกนี่เลย นะ ที่มันตันก็เพราะว่าตรงนี้มันไม่สามารถที่จะ ไปทางไหนได้นะครับมันออกทางนี้มันออกไม่ได้เพราะมันตันพอดีเลยมันจะพอดีรูเลยมันอยู่พอดีรูเลยนะ พอดีรู พอดีร่องนี่แหละมันอยู่ในร่องพอดีร่องนี้เลย มันไม่สามารถจะเล็ดลอดได้เพราะพวกนี้ มันตีบมันตันหรือมันสกปรกอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้ว่าตันสนิทนะมันคือ มันตัน แค่ นิดหน่อยแค่นี้เองเนี่ยพวกนี้ มันไม่ได้ตันสนิทมันตัน ยังไม่เต็มที่ แต่พวกนี้มันตันปั๊บมันก็ทำให้ high pressure สูงถ้าพวกนี้สกปรกก็เรียกว่าไดเออร์ตันนะครับพวกนี้ เนี่ยพวกนี้สกปรกเมื่อไหร่ก็คือไดเออร์มันตันนะครับ ถ้าอย่างนี้ถือว่า ขาวนี้ถือว่าไม่ สกปรกไม่ตัน แต่ข้างล่างเนี่ยมันต้องออกตรงนี้เข้าตรงนี้ น้ำยาแอร์ก็มาก็จะมาวิ่งมาเข้ามาในรูเนี่ยเต็มรูนี่แหละครับแล้วก็วิ่งย้อนไดเออร์นี่ออกไป ไส้ไดเออร์เนี่ย แต่มันจะวิ่งย้อนเข้ามาตรงนี้ได้ ถ้าวิ่งจากตรงนี้มา กว่ามันจะมาเข้าตรงนี้ไม่ต้องผ่านตรงนี้ก่อน ตรงนี้เดี๋ยวจะผ่าให้ดูข้างในว่ามันเสียหายมากน้อยแค่ไหน ครับตัวนี้คือไดเออร์ตันนะครับแต่มันไม่ได้ตันเต็มร้อยนะครับ มันตันคือทำให้น้ำมันคอมเดินไม่สะดวกน้ำมันแอร์เดินไม่สะดวก มันก็เลยทำให้ high pressure สูงถ้าไดเออร์ดำๆนี้เรียกว่าไดเออร์ตันนะพวกเนี้ย อย่างเงี้ยถ้าดำๆนี้เรียกว่าไดเออร์ตันแต่มันไม่ได้ตันแบบสนิท น้ำยายังพอวิ่งได้น้ำมันคอมก็พอวิ่งได้แต่มันวิ่งได้ไม่สะดวก นะครับมันไม่สะดวกก็เลยทำให้ high pressure สูง เขาจะเรียกว่าไดเออร์ตัน นะครับ เขาเรียกว่าไดเออร์ตันพวกนี้ ที่จริงมันก็ไม่ได้ตันแบบเต็มร้อยแต่นะครับ มันตันทำให้การเดินของน้ำยาแอร์ไม่สะดวกน้ำมันคอมเดินไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวจะเทดูข้างในว่ามันเสียหายแค่ไหน พวกนี้จะเทดู จะตัดแล้วเทดูว่ามันเสียหายมากน้อยแค่ไหน มันข้างในตัวซีลไลท์มันสกปรกแค่ไหนนะครับ ตัดดู ตัดดูนะครับตัดดูโอเค ให้ดูเงี้ย นี่แหละครับ นี่มัน ดูมันจะสีอะไร ออกมาแล้วครับ โอ้เฮ้ยออกมาสีอย่างเงี้ย แสดงว่าใช้ อย่างนี้แหละตันสนิทแล้วครับเนี่ย ออกมาสีอย่างเงี้ยแสดงใช้ไม่ได้แล้วครับตัวนี้ อย่างเงี้ย โอ้ยังมีดำๆอยู่นะครับ เรามาสีดำนี้ใช้ไม่ได้นะครับสีดำเงี้ย สีดำนี้ก็ตันแล้วมันออกน้ำมันก็ วิ่งไม่สะดวกน้ำยาแอร์วิ่งไม่สะดวกก็ทำให้ pressure สูง นะครับพวกไดเออร์ไส้นะครับพวกไดเออร์ไส้เนี่ย ไดเออร์ไส้เนี่ย นี่มันตันข้างในมัน ดำๆเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับมันอยู่แบบเนี้ย อยู่เงี้ย ข้างบนนี่จะขาว ข้างบนนี่จะขาว แต่ข้างล่างนี่จะดำนะครับ นี่ ตัดไส้เดอร์มาจนข้างบนนี่มันจะขาวเพราะข้างบนไม่ค่อยดำ แต่ข้างล่างมันจะดำ นะครับมันก็เลยเป็นเนี่ย นะครับเนี่ยข้างล่างมันดำๆอย่างเงี้ย นี่ก็ ทำให้ดู เทสให้ดูสาธิตให้ดูครับ มันดำๆนี้มันก็น้ำมันตัวนี้มันชื้นพอมันชื้นมันก็ น้ำยาแอร์ก็เดินไม่สะดวก น้ำมันคอมก็เดินไม่สะดวกครับ ส่วนใหญ่น้ำมันคอมจะเดินไม่ค่อยสะดวกน้ำยาแอร์ก็ยังพอเดินได้อยู่นะครับ แต่น้ำมันคอมเดินไม่ทันก็ high pressure สูง ความร้อน คอมเพรสเซอร์ร้อนก็ทำให้ high pressure สูง นี่เทให้ดูนะครับ นี่สาเหตุ ไดเออร์ตันไดเออร์ไส้มันตันก็เพราะอย่างนี้แหละ พอไดเออร์ไส้มันตันก็เพราะอย่างนี้ พอมันอยู่ในกระบอก แคบๆพอดี มันก็ไม่มีทางเดินไปไหนได้น้ำมัน คอมเดินไม่สะดวกน้ำยาแอร์เดินไม่สะดวกก็ตันครับ